สวัสดีครับ พบกับผมเขตอีกแล้วนะครับ ในเกม Dead by Daylight นะครับ เป็น patch beta นั่นเองนะครับสำหรับ patch 4.5.0 ที่กำลังจะมาถึงในเร็วๆนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทดสอบระบบนิดหน่อยนะครับ ซึ่งเห็น ในข่าวสารมันอัปเดตหลายอย่างเลยนะ ก็ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันอัปเดตอะไรกันบ้างนะครับ ยืนตรงเคารพธงชาติมาเลย โอเคครับ มาเจอกับด่าน Asylum นั่นเองนะครับ ซึ่งความเปลี่ยนแปลงจากแผ่นนี้ก็จะเป็นการเดินนะครับ การวิ่ง ผมว่าน่าจะเอามาจากแผ่นเก่านะ ถ้าวิ่งอ่ะ นี่นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ Asylum ไหม เป็นแมปตัวตลกนะครับ แล้วก็จะมีแมปหนึ่งที่อัปเดตใหม่ก็คือ แมปเกมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปปั่นไฟก่อนแล้วกัน ถ้าปั่นไฟก็เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไม มันเป็นบั๊กอย่างนี้นะครับ ซึ่งแพทเขายังไม่ แพทเนี้ยในเกมมันยังไม่รองรับภาษาไทยนะครับ มันยังไม่รับ ฟอนต์นะครับ มันก็เลยเป็นอย่างนี้ นะครับ ซึ่งรายชื่อผู้รอดชีวิตก็จะไปอยู่ข้างบนซ้ายมือนะครับ ก็อยู่ข้างบน โอเค What? โอเค มันก็ <laughs> ประมาณนี้นะครับ สำหรับแพทนี้ มันก็จะขยับยากกว่าเดิมเยอะเลย ท่าย่อง ท่าเดิน ท่าวิ่งนะครับ เปลี่ยน นะ โอเค หมุนไม่ได้แล้วนะแผ่นเนี้ยผมว่า กลัวไม้ น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะ แผ่นนี้ moonwalk ก็ได้อยู่อะแต่มันยากขึ้นนะครับ ทำอะไรก็ยากหมุนก็ยาก <laughs> อุ้ย วัด ก็ มันก็ยังเป็น test beta อยู่ผมก็ไม่สงสัยอะไรเยอะ มาดิ ท่าวิ่งอย่างติ๋มมาดูดิ ดูท่าวิ่งมันดิเหมือนวิ่งหย่อๆมาแล้ว โอ้ยโอ้ยไม่เห็น ไม่เป็นไรครับ ผมว่าถ้าเดินมันดู smooth ขึ้นนะ แต่มันก็ยังดูแข็งอยู่อะตอนยืนอะเนี่ย โอเคผมโดนโมลีละ มันดูแข็งๆนะผมว่า โอเค แต่ผมก็ไม่ซีเรียสนะแผ่นเนี้ยเพราะว่า มัน ก็รู้ๆอยู่อะเกมนี้มันเป็นยังไงนะ ผมก็เลยไม่อยากจะจริงจังเท่าไหร่นะ เกมนี้มันพังตั้งแต่แรกแล้วครับ ผมจะบอกให้ ตั้งแต่ บั๊กตีทะลุกำแพงแล้ว มันเหมือนดูวิ่งช้ากว่าเดิมเยอะเลยอะ โอเค เพื่อนมีตายยาก มันวิ่งช้ามากเลยเนี่ย moonwalk ยาก moonwalk ไม่ได้ เปิดประตูดูดีขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดมันมา patch จริงอะผมอยากให้มันแก้เรื่อง ยืนอะอยากให้มันแก้เรื่อง การยืนอะมันตรงเกินไปเปล่าวะ <laughs> ใช่ อยากให้มันแก้เรื่องการยืน เรื่องแบบว่า พวก การวิ่งอะไรพวกเนี้ย รู้สึกมันแข็งไปอะ ผมว่านะ ไปเพื่อนไป มึงจะปิ๊บทำไมแล้ววิ่งไปดิ อ่ะ What the fuck เอตอนเข้ามาปิงเขียวนะ ว้าว <laughs> อุ้ยติด โอเคนะครับ มาต่อกันในเกมที่2 นั่นคือ แมป เกมหรือจิ๊กซอว์นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาทำมาเหมือนในหนังเลยนะ ที่อัปเดตมา ตัวตลกไง ดูกว้างขึ้นนะห้องน้ำ มันดูกว้างขึ้นยังไงไม่รู้อะ มีรูน โอ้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  หารูนดีกว่า มาดูมองยากยังไงไม่รู้นะ เพราะว่าแมปมันมืด มืดมาก มันมืดเกิน <laughs> ขนาดผมเล่น Nurse ผมยังงงเลยอะ ตัวตลกเปลี่ยนซาวใหม่ เปลี่ยนละ ไม่คิดว่าผมอยู่ข้างล่างครับ จริงๆผมขึ้นมาข้างบนแล้ว <laughs> โอเค อุ้ย เพราะว่าปรับอย่างนี้ก็ดีนะ มันดู อันนี้เดีย มันปรับเหมือนในมือถือเลยอะ ไอ้พวกสัญลักษณ์อะไรพวกเนี้ย เหมือนมือถือมาก คือถ้าอัพแพดใหญ่ขนาดเนี้ยน่าจะแก้บั๊กบ้างนะ ผมว่า ผมก็ไม่ได้เล่นเซอร์นานแล้วเหมือนกันนะ เล่นแต่ killer ก็ไม่รู้ว่าเซอร์มัน ยังไง โอเค โทเทม มันเอามา6ขวดแน่เลย โอเค โอ้ โอเคไล่เนียต่อ โอเค เนียหลุดเหรอ โอเค ปั่นไฟยาวผมว่าไอ้เจนมันบั๊กแน่เลยเนี่ย โอ้ยเล่นอย่างนี้ เดวิดตาย ว่าแล้ว ตัวตลกบัฟใหม่ด้วย เวลาอยู่ตรงควันมันวิ่งเร็วอ่ะ เพื่อนออกไปก่อนเพื่อน มา เฮ้ย what the fuck ยัง ผมต้องฉีกแล้วอ่ะ ไม่ไหว สวย เฮ้ยโนวันเหรอ โอเคไปละ ถามว่าหมุนได้ไหมผมว่าก็หมุนได้อยู่นะแต่ว่ามันหมุนยากกว่าเดิมเยอะเลยอะ โอเคไม่มีโนวัน moonwalk ก็ได้นะแต่มันก็ moonwalk ยากกว่าเดิมอยู่ดีอะ เหมือนมันรู้อะเหมือนมันรู้ว่าผมวิ่งมา เฮ้ยอย่าบังเพื่อน โอ้ปิง แหลกอยู่นะ หาประตูอีกบาน แหลกอยู่สำหรับ เกมเนี้ย คืออุ้ยโอ้โหแค่นี้ก็ติดแล้ววะเนี่ย บ้าไปแล้ว เราต้องช่วยเดวิดคิง ช่วยเดวิดกัน เนี่ยแค่นี้ติดอ่ะดูดิ <laughs> อย่างชอบเลย สวย โบโลมีไหม มีโบโลไหมมีอยู่ไหม เอาแล้วไอเดวิดมันจะวิ่งตามเขาทำไมอ่ะ อ๋อโอเค เฮ้ยทำไมเป็นควันสีเหลือง อ๋อ อ๋ออ๋อปรับใหม่ลืม เฮ้ยไอ้บวกบวกตรงกลางคืออะไรวะ อุ๊ย อุ๊ย เขาหลอนอะไรหรือเปล่า โดบยาเฮ้ย เขาหลอนเลยวะ อะไรอะ ดมยาจนหลอนเหรอ <laughs> มันปาไปเรื่อยเลยดูดิ มันมี6 ขวด โอ้โห perk จัดเต็มอยู่นะ โอเคครับ ก็ถือว่า สำหรับ patch test beta นี้ก็ถือว่าเขาทำดูดีอยู่นะสำหรับ หน้า gameplay นะครับ ก็ ผมไม่รู้นะว่าระบบเกมจริงมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็รอดูว่าเขาจะอัปเดตใหม่ยังไงนะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นแค่รุ่นทดสอบเฉยๆนะครับ แบบว่าคือมันอยาก spoil เรานะว่าระบบที่กำลังมาใหม่มันจะเป็นยังไงนะครับ มันก็ต้องมีปรับแก้แหละผมว่านะ ก็ สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ ก็ไปลองเล่นกันดูนะครับสำหรับ test beta patch ใหม่นะ 4.5.0 นะครับ ก็ ผมก็ขอจบการ test เพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ ก็บ๊ายบายครับ